ความมืดมิดจากเหตุการณ์ธี่หยดเมื่อครั้งก่อนได้จางหายไปจากหมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าใหญ่แห่งนี้แล้ว แต่บาดแผลจากความสูญเสียยังคงฝังลึกในใจของยักษ์ ชายหนุ่มผู้หาญกล้าที่ต้องแบกรับความเจ็บปวดจากการพรากจากของแย้ม น้องสาวอันเป็นที่รักที่ถูกผีชุดดำพรากไปจากเขา และแม้ว่ายักษ์จะปราบอสูรกายตนนั้นลงได้สำเร็จ แต่ร่องรอยของโศกนาฏกรรมยังคงฝังแน่นในจิตใจของทุกคนในครอบครัว บัดนี้ หยาด น้องสาวคนรอง ผู้ซึ่งเคยเป็นเหยื่อของอาถรรพ์และยังคงหวาดผวาจากฝันร้ายที่ตามหลอกหลอน ได้แต่งงานออกเรือนไปแล้ว และกำลังสร้างครอบครัวใหม่ แม้จะย้ายออกไปอยู่ต่างหมู่บ้าน แต่ก็ยังแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนบิดามารดาและน้องๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะกับยี่ น้องสาวคนเล็กสุดที่เติบโตขึ้นอย่างน่ารักสดใส เป็นดั่งแสงตะวันดวงน้อยของบ้าน ส่วนยศและยอดสองน้องชายที่เติบโตเป็นหนุ่มฉกรรจ์ที่แข็งแรงและกระตือรือร้น ก็เป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ครอบครัวนี้พยายามอย่างยิ่งที่จะใช้ชีวิตให้เป็นปกติที่สุด หัวเราะเสียงดังยามอยู่พร้อมหน้า กินข้าวพร้อมกันใต้แสงตะเกียง และเล่าเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันให้กันฟัง ยักษ์เองก็พยายามทำตัวเป็นพี่ชายและหัวหน้าครอบครัวที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดูแลปกป้องทุกคน แต่ในใจลึกๆแล้ว เขารู้ดีว่าความทรงจำอันเลวร้ายนั้นยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืด คล้ายเป็นบาดแผลเรื้อรังที่รอวันปะทุขึ้นมาใหม่ได้ทุกเมื่อ ทว่าความสงบสุขนั้นช่างเปราะบางเกินไป ข่าวลือประหลาดประหลาดเริ่มแพร่สะพัดจากหมู่บ้านรอบนอกเข้ามา กลิ่นอายของพิธีกรรมต้องห้าม เสียงลือเสียงเล่าอ้างถึงกลุ่มคนลึกลับที่หลงใหลในอำนาจมืดของผีชุดดำที่ยักษ์เคยปราบไป พวกเขาเหล่านั้นได้รวมตัวกันก่อตั้งเป็นลัทธิบูชาปอบ แอบซุ่มทำพิธีกรรมอันชั่วร้ายในป่าลึกยามวิกาลเพื่อหวังจะนำวิญญาณของอสูรกายตนนั้นกลับมาอีกครั้ง ยักษ์ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ แต่ก็พยายามไม่สนใจ คิดว่าคงเป็นเรื่องเล่าปลัมปราที่ถูกนำมาขยายความให้ตื่นเต้นไปเอง จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนที่ท้องฟ้ามืดมิด ไร้แสงจันทร์ และลมหนาวพัดโชยนำพาความเยือกเย็นจับใจ พี่ใหญ่ ช่วยด้วย ยักษ์สะดุ้งตื่นจากภวังค์เขาพุ่งตัวออกจากห้องนอนทันที พร้อมกับเสียงประตูที่เปิดโครมครามจากห้องของพ่อแม่ และเสียงวิ่งตึงตังของยศกับยอด ยี่ ยี่ ยักษ์ตะโกนเรียกน้องสาว เขาวิ่งไปที่ห้องของยี่ แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า หน้าต่างเปิดอ้าออก สายลมพัดพาผ้าคลุมเตียงให้ปลิวไสว ยี่หายไป แม่ร้องไห้โฮ พ่อพยุงร่างแม่ไหวด้วยสีหน้าซีดเผือด ไม่จริงนะยศและยอดอุทานด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ยักษ์ไม่รอช้า เขาพุ่งออกไปนอกบ้านทันที หัวใจเต้นรัวด้วยความร้อนรน และความรู้สึกอันน่าพรั่นพรึงที่คุ้นเคย มันคือความรู้สึกเดียวกับที่เขาเคยสัมผัสในคืนที่สูญเสียแย้มไปเมื่อครั้งก่อน เขาออกตามหาน้องสาวมานานหลายชั่วโมง ท่ามกลางความมืดมิดของยามราตรีที่ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ นอกจากกลิ่นสาบสางคล้ายซากศพที่โชยมากับลมเบาๆ จู่ๆ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังดูแหบโหยและเย็นยะเยือกก็ลอยมาเข้าหู มันจะกลับมาในร่างใหม่ ยักษ์ชะงักกึก ฝ่าเท้าสัมผัสกับอะไรบางอย่างที่เปียกชื้นและเหนียวหนืด เมื่อก้มลงมองใต้แสงไฟจากตะเกียงที่ถืออยู่ ก็พบรอยเลือดสีแดงคล้ำที่ยังสดอยู่จางๆบนผืนดิน และข้างๆกันนั้น มีเครื่องรางลักษณะคล้ายถุงผ้าเล็กๆ สีดำเก่าคร่ำคร่าที่ปักด้วยอักขระแปลกๆ ดูโบราณและน่าขนลุกตกอยู่ เลือด เลือดของยี่ ยักษ์อุทาน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจและโกรธแค้น เขาหยิบเครื่องรางขึ้นมาดูอย่างละเอียด มันมีกลิ่นคาวคล้ายเลือดแห้ง ผสมกับกลิ่นธูปไหม้ และพลังงานประหลาดที่เย็นจะเยือกแผ่ออกมาจากมันอย่างชัดเจน นี่มันไม่ใช่ของชาวบ้านธรรมดาแน่นอน ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวผุดขึ้นมาในความคิดของเขาอย่างรวดเร็ว พวกมันต้องการเอาร่างยี่ไปเป็นภาชนะ ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเด็ดขาด ต้องรีบแล้ว ยักษ์พึมพำกับตัวเอง ใบหน้าเคร่งเครียด ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความกังวล ด้วยความกังวลและเครื่องรางในมือ ยักษ์มุ่งหน้าไปยังบ้านของจ่าประพันธ์ อดีตนายทหารผู้เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับยักษ์ในสมรภูมิต่างๆ จ่าประพันธ์เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านว่ามีความรู้เรื่องลี้ลับและไสยศาสตร์แขนงต่างๆ อันเนื่องมาจากประสบการณ์ในสงครามและภารกิจพิเศษที่เขาเคยรับผิดชอบ ยักษ์เคาะประตูบ้านจ่าประพันธ์อย่างร้อนรน จนแทบจะทุบประตู จ่าครับจ่าประพันธ์มีเรื่องด่วนครับ ประตูไม้เก่าๆเปิดออก เผยให้เห็นจ่าประพันธ์ที่ดูอิดโรยเล็กน้อย จากการบาดเจ็บเก่าๆที่ทิ้งร่องรอยไว้ตามร่างกาย แต่แววตายังคงคมกริบ และแฝงไว้ด้วยความหยั่งรู้ อ้าว ไอ้ยักษ์ มีอะไรวะ ดึกดื่นป่านนี้ หน้าตาแกดูไม่ดีเลย ยักษ์ไม่รอช้า เล่าเรื่องทั้งหมดให้นายทหารเก่าฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่เสียงร้องของยี่ การค้นพบรอยเลือด และเครื่องรางในมือของเขา ยี่หายไปครับจ่า ผมเจอนี่ตกอยู่ตรงที่ยี่หายตัวไป ผมกลัว กลัวว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิด จ่าประพันธ์รับเครื่องรางมาพลิกดูอย่างพิถีพิถัน เขาสูดดมกลิ่นจากเครื่องราง แล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดทันที ดวงตาของเขารีลงเล็กน้อย ไอ้ยักษ์ นี่มันไม่ใช่ของธรรมดาจริงๆ อย่างที่แกคิด จ่าประพันธ์พึมพำเสียงต่ำ กลิ่นของพิธีกรรมไสยดำขั้นสูง มันมาจากกลุ่มผู้บูชาปอบ มันคืออะไรครับจ่า พวกมันต้องการอะไรจากยี่กันแน่ ยักษ์ถามด้วยใจระทึกแทบหยุดเต้น นี่มันคือเครื่องรางสำหรับเรียกวิญญาณชั้นเลว จ่าประพันธ์ตอบเสียงต่ำ กลุ่มพวกนี้มันบูชาปอบอย่างบ้าคลั่ง และต้องการให้ผีชุดดำที่แกปราบไปแล้วนั้น กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่การฟื้นคืนชีพเฉยๆ จ่าประพันธ์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง พวกมันต้องการให้วิญญาณของผีชุดดำมาสถิตในร่างใหม่ ร่างที่บริสุทธิ์อย่างยี่ ร่างใหม่เหรอครับ ยักษ์ตกใจสุดขีดจนตัวชา หมายความว่ายี่กำลังจะถูกพวกมันใช้เป็นร่างให้ผีชุดดำงั้นเหรอครับ จ่าประพันธ์พยักหน้าช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เป็นไปได้สูง ไอ้เครื่องรางนี่มีพลังงานมหาศาล พวกมันคงจะทำพิธีปลุกผีชุดดำให้มาสถิตในร่างที่บริสุทธิ์อย่างยี่ วิญญาณมันจะได้แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า เขามองเข้าไปในดวงตาของยักษ์อย่างตรงไปตรงมา มีคนเคยเล่าว่าเห็นพวกคนสวมชุดดำไปรวมตัวกันที่ป่าทางทิศเหนือลึกเข้าไปหน่อย ใกล้ๆกับซากโบราณสถานเก่าแก่ ดูจากรอยเลือดและการหายตัวไปของยี่ คงจะลึกถึงขั้นที่พิธีใกล้จะสำเร็จแล้ว ขณะนั้นเอง ยศและยอดที่แอบตามยักษ์มาด้วยความเป็นห่วง ก็พรวดพราดเข้ามาในบ้านจ่าประพันธ์ ดวงตาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็แฝงไว้ด้วยความกล้าหาญของชายหนุ่ม พี่ใหญ่ พวกผมจะไปกับพี่ด้วย ยศพูดเสียงแข็ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ใช่ครับพี่ พวกผมไม่ยอมให้น้องยี่ต้องเจออะไรแบบนั้นหรอก ยอดเสริม น้ำตาคลอเบ้า มือของเขากำแน่น ยักษ์ถอนหายใจเฮือก เขารู้ว่าน้องๆรักยี่มากแค่ไหน และก็เข้าใจความรู้สึกของพวกเขาดี แต่สถานการณ์นี้อันตรายเกินไปสำหรับน้องชายของเขา ยักษ์ไม่ต้องการให้ใครต้องมาบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอีกแล้ว โดยเฉพาะคนที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดในครอบครัว ไม่ได้ ยักษ์พูดเสียงเฉียบขาด สีหน้าจริงจัง แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความรักแหวนอันลึกซึ้ง พวกแกต้องอยู่ที่นี่ คอยดูแลพ่อกับแม่ให้ดี พวกท่านกำลังเสียใจและต้องการพวกแกมากที่สุดในตอนนี้ แต่ว่ายศจะเถียงใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความขัดใจ ไม่มีแต่ ยักษ์เอ่ยเสียงกล้าว แต่เต็มไปด้วยอำนาจและน้ำเสียงของพี่ชายผู้เป็นหลัก พี่จะไปคนเดียว เรื่องนี้มันอันตรายเกินไปสำหรับพวกแก และพวกแกก็เป็นความหวังของครอบครัวนะ ยี่ต้องรอด และพี่จะไปพากลับมาเอง พี่สัญญา ยักษ์หันไปมองจ่าประพันธ์ ผมต้องไปช่วยยี่เดี๋ยวนี้ครับจ่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมต้องไป จ่าประพันธ์พยักหน้าช้าๆ เข้าใจดีไอ้ยักษ์ แต่แกต้องเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ พวกมันมีมากกว่าแก และที่สำคัญ พวกมันใช้ไสยดำที่ร้ายกาจ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าพวกมันทำพิธีไปถึงไหนแล้ว จ่าประพันธ์เดินเข้าไปในมุมมืดของห้อง แล้วหยิบปืนลูกซองกระบอกเก่าขึ้นมา มันไม่ใช่ปืนธรรมดา ลำกล้องของมันมีรอยจารึกอักขระโบราณที่ส่องแสงเรืองรองจางๆ แกจำวิชาอาคมที่เคยสอนไปได้ไหม คราวนี้แกอาจจะต้องใช้มันทั้งหมด และนี่เอาไปใช้ เขาหยิบกระเป๋าใส่กระสุนออกมา กระสุนพวกนี้ข้าปลุกเสกไว้แล้ว มันจะช่วยแกได้ ยักษ์มองน้องชายทั้งสองอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยคำสั่งที่เด็ดขาด
และจำไว้นะ เรื่องนี้ห้ามบอกหยาดเด็ดขาด หยาดแต่งงานออกไปแล้วกำลังสร้างครอบครัวใหม่ พี่ไม่อยากให้เขาต้องมาเดือดร้อน หรือต้องเจ็บปวดกับเรื่องร้ายๆแบบนี้อีก
ยศและยอดมองหน้ากันอย่างเข้าใจ แม้จะเสียใจที่ไม่ได้ไปช่วยน้องสาว แต่ก็รับปากพี่ชายด้วยเสียงหนักแน่น ครับพี่ใหญ่ พวกผมจะดูแลพ่อกับแม่เอง ขอให้พี่ปลอดภัยนะ ยักษ์พยักหน้ารับ เขาหันไปจับมือจ่าประพันธ์ ขอบคุณครับจ่า แล้วก้าวออกจากบ้านจ่าประพันธ์ มุ่งหน้าสู่ความมืดมิดของป่าอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยอันตราย ความหวาดกลัว และความมุ่งมั่นที่จะนำน้องสาวกลับคืนมาให้ได้ ยักษ์และจ่าประพันธ์บุกเข้าป่าลึกอย่างรวดเร็ว กลิ่นสาบสางของพิธีกรรมต้องห้ามเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ บรรยากาศก็ยิ่งน่าขนลุก ต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาบิดเบี้ยว คล้ายแขนปีศาจที่พร้อมจะโอบรัดทุกชีวิตที่ก้าวเข้ามา แสงจันทร์ถูกบดบังด้วยเรือนยอดไม้ที่หนาแน่นทำให้ป่าแห่งนี้ตกอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงแสงไฟฉายจากยักษ์และจ่าประพันธ์ที่ส่องนำทาง เผยให้เห็นเถาวัลย์ที่เลื้อยพันกันเป็นร่างประหลาด และเงาที่ทอดตัวยาวจากต้นไม้ใหญ่ ดูคล้ายสัตว์ร้ายที่กำลังจ้องมอง เสียงลมวีดหวิว คล้ายเสียงคร่ำครวญของดวงวิญญาณที่ถูกทรมาน ดังแว่วมาจากที่ใดที่หนึ่ง เสียงกิ่งไม้ลั่นเปรียราวกับมีใครกำลังเดินย่ำใกล้เข้ามาจากทุกทิศทาง เสียงฝีเท้าของพวกเขาสลับกับเสียงใบไม้แห้งกรอบที่เหยียบย่ำ แต่บางครั้งก็มีเสียงประหลาดอื่นแทรกเข้ามา เสียงกระซิบแผ่วๆที่ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่กลับทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ไอเย็นเยือกของความชั่วร้ายแผ่ซ่านไปทั่วทำให้ผิวหนังรู้สึกราวกับถูกเข็มเล็กๆทิ่มแทง จาประพันธ์ชี้ไปข้างหน้า ดูนั่นอยักษ์ เบื้องหน้าของพวกเขาคือกลุ่มก้อนพลังงานสีดำทะมึนที่ลอยวนอยู่เหนือพื้นดิน มันเคลื่อนไหวช้าๆ คล้ายกำลังรวมตัวกัน และมีเงาตะคุ่มคล้ายร่างคนในชุดคลุมสีดำยืนเฝ้าอยู่รอบๆ นั่นคือร่องรอยของพวกคลั่งลัทธิที่กำลังเฝ้าระวังพื้นที่ พวกมันกำลังเตรียมพิธีขั้นสุดท้ายแล้ว จ่าประพันธ์พูดเสียงเครียด คงจะอยู่ในซากโบราณสถานทางทิศโน้น เขาชี้ไปทางที่ลึกเข้าไปอีก ท่ามกลางความมืดมิด พอจะเห็นซากหินโบราณที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ดูน่ากลัว ทันใดนั้นเสียงแหบโหยและน่าขนลุกก็ดังขึ้นจากเงามืดเบื้องหน้า อย่าคิดจะรอดเงื้อมมือพวกเราไปได้ ปรากฏร่างกลุ่มคนสวมชุดคลุมสีดำเกือบ 20 คน ยืนเรียงรายขวางทาง ใบหน้าของพวกเขาถูกซ่อนอยู่ใต้ฮูด แต่ดวงตาของพวกเขาเป็นประกายวาวโรจน์คล้ายสัตว์ร้ายที่กระหายเลือด แกน่ะ เป็นแค่หนอนตัวเล็กๆ ที่คิดจะขัดขวางพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ยักษ์กำหมัดแน่น ปืนลูกซองอาคมในมือถูกยกขึ้นเตรียมพร้อม เขาพยายามสงบจิตใจ แม้ว่าความหวาดกลัวจะเริ่มคลืบคลานเข้ามาตามทัน พิธีบ้าอะไรของพวกแก พวกแกมันคลั่ง ปล่อยน้องสาวฉันมาเดี๋ยวนี้ ยี่นะนางคือภาชนะอันบริสุทธิ์ เสียงหัวหน้าลัทธิคนหนึ่งที่ก้าวออกมาข้างหน้า มันหัวเราะในลำคออย่างน่าขนลุก ใบหน้าของมันถูกซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุม แต่ดวงตาที่แดงก่ำกลับส่องประกายอำมหิต วิญญาณของนางจะต้อนรับผีชุดดำให้มาสถิต เพื่อให้มันฟื้นคืนชีพอีกครั้ง พร้อมด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า แกไม่มีทางหยุดพวกเราได้หรอก ยักษ์พุ่งเข้าใส่กลุ่มคนชุดดำทันที การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ยักษ์ใช้ทั้งพละกำลัง ความคล่องตัว และวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมา ผนวกกับปืนลูกซองอาคมในมือ เขายิงออกไปเป็นชุดๆ กระสุนอาคมส่องแสงนำทาง ทะลุความมืด และทุกครั้งที่มันพุ่งชนร่างของพวกคนชุดดำ พวกมันจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็ยังคงเคลื่อนไหวได้ แม้จะช้าลงตาม กลุ่มคนเหล่านั้นกลับมีพลังบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ คล้ายถูกปอบเข้าสิงสู่ พวกมันเคลื่อนไหวรวดเร็วผิดปกติ และมีพลังแข็งแกร่งเกินมนุษย์ แกไม่รู้หรอกว่าพลังของผีชุดดำมันน่าหลงไหลแค่ไหน หนึ่งในสมาชิกพูดด้วยน้ำเสียงที่บิดเบี้ยวและแหบแห้ง คล้ายไม่ใช่เสียงของคนปกติ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง พวกเราจะมอบกายให้นางเพื่อรับพลังอันยิ่งใหญ่ แล้วแกจะกลายเป็นทาสของเราไปตลอดกาล จ่าประพันธ์ยิงคุ้มกันอยู่ด้านหลังอย่างไม่ลดละ คอยสกัดพวกที่พุ่งเข้ามาจากด้านข้างและด้านหลังอย่างแม่นยำ ทุกครั้งที่กระสุนของเขาพุ่งชนร่างของพวกมัน จะมีเสียงกรีดร้องและควันดำลอยออกมาทำให้พวกมันชะงักไปชั่วขณะ เปิดช่องให้ยักษ์สามารถบุกเข้าไปใกล้แท่นบูชาได้มากขึ้น
ธี่หยด ธี่หยด เริ่มดังขึ้นระงมไปทั่วป่าทึบ อากาศเริ่มเย็นเยียบลงอย่างรวดเร็ว กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นสาบสางของพิธีกรรม โชยคละคลุ้ไปทั่วบริเวณ ยักษ์มองเห็นแท่นบูชาหินโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ท่ามกลางวงล้อมของแท่นหินเล็กๆ ที่ถูกแกะสลักด้วยอักขระแปลกๆ และมีเศษซากกระดูกที่ดูเก่าแก่กระจัดกระจายอยู่รอบๆ ยี่ถูกตรึงร่างไว้บนแท่นบูชาด้วยเชือกเส้นหนาสีดำสนิท ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเหม่อลอย คล้ายวิญญาณกำลังจะถูกกระชากออกจากร่าง เลือดสีแดงคล้ำไหลซึมจากข้อมือและข้อเท้าของเธอ หยดลงบนพื้นหินอาคมที่ส่องแสงเรืองรองน่าขนลุก คล้ายกำลังดูดกลืนพลังชีวิตของน้องสาว หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ยอมให้พวกแกทำแบบนี้เด็ดขาด ยักษ์ตะโกนก้อง เสียงของเขาดุดดันและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ปืนลูกซองอาคมคู่ใจถูกยกขึ้นประทับบ่า เสียงโลหะเก่าแก่กระทบกันดังแควก เขาดึงกระบอกปืนขึ้นลำกล้อง กระสุนลูกโดดที่หัวกระสุนถูกจารึกอักขระโบราณส่งประกายเรืองรองสีเงินอมฟ้าในความมืด ราวกับดวงวิญญาณของผู้พิทักษ์ที่พร้อมจะสละชีพ หัวหน้าลัทธิซึ่งมีร่างใหญ่โตกว่าคนอื่น และใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสัก อักขระอักขระหันมามองด้วยดวงตาที่แดงก่ำและบ้าคลั่ง มันหัวเราะเสียงแหลมสูง แกมาทำอะไรที่นี่ นี่คือพิธีศักดิ์สิทธิ์ พิธีเรียกขานอสูรกายแห่งความมืดให้กลับมา วิญญาณมันกำลังจะลงมาแล้ว แกไม่มีทางขัดขวางได้
ศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ พวกแกมันปีศาจที่คลั่งไคล้ความตาย ยักษ์ไม่รอช้า เหนี่ยวไกปืนเปรี้ยง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ราวฟ้าผ่า กระสุนอาคมพุ่งเข้าใส่หัวหน้าลัทธิอย่างจัง ร่างนั้นกระเด็นไปกระทบต้นไม้ใหญ่ เนื้อหนังที่ถูกสักอักขระปริแตก เลือดสีดำข้นคลักพวยพุ่งออกมาจากบาดแผล พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนที่บาดลึกเข้าไปในโสตประสาทของผู้ได้ยิน มันทรุดลงกับพื้น ดิ้นทุรนทุรายก่อนจะแน่นนิ่งไป สิ้นท่า
จ้าคุ้มกันด้านหลัง จัดการพวกที่เหลือ ยักษ์ตะโกนเรียกเมื่อจ่าประพันธ์ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด ถือปืนไรเฟิลในมืออีกข้าง ดวงตาคมกริบสอดส่องไปทั่วบริเวณ และยิงกราดใส่กลุ่มผู้บูชาปอบอย่างแม่นยำ กลุ่มผู้บูชาปอบที่เหลือกรูกันเข้ามาจากทุกทิศทาง ใบหน้าของพวกมันบิดเบี้ยวด้วยความคลั่ง ดวงตาเบิกกว้าง ราวกับไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการถูกยิง เสียงกรีดร้องประสานกัน มันจะไม่ได้ผุดได้เกิด ร่างของยี่ปินของพวกเรา ไม่มีใครขัดขวางได้ อสูรกายจงกลับมา ยักษ์ยิงปืนลูกซองอาคมออกไปอย่างต่อเนื่องด้วยความรวดเร็ว ทุกครั้งที่กระสุนพุ่งชนร่างของพวกมัน ควันสีดำจะพวยพุ่งขึ้นมา พร้อมเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณที่ถูกปอบเข้าสิงที่ดังกว่าเดิมหลายเท่า ราวกับถูกเผาไหม้จากภายในจิตวิญญาณ ระวังข้างหลังไอ้ยักษ์ พวกมันใช้มนต์ดำเข้าหู จิตแกกำลังถูกรบกวน จ่าประพันธ์ตะโกน ปืนไรเฟิลในมือ ยิงสวนไปที่เงาตะคุ่มที่พุ่งเข้ามาจากด้านหลังของยักษ์อย่างรวดเร็ว หนึ่งในผู้คลั่งลัทธิล้มลง ใบหน้าของมันบิดเบี้ยว และมีน้ำลายฟูมปาก จากนั้นก็แน่นนิ่งไป เสียงธี่หยด เริ่มดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ จนป่าทั้งป่าสะท้านสะเทือน ต้นไม้รอบข้างสั่นไหวราวกับกำลังถูกแรงสั่นสะเทือนจากใต้พิภพ ท้องฟ้าเหนือแท่นบูชาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีดำมืดมิด มีกระแสลมหมุนวนรุนแรง ก่อตัวเป็นพายุขนาดเล็กที่พัดกระหน่ำ เศษใบไม้และกิ่งไม้แห้งลอยปลิวว่อน คล้ายมีบางสิ่งกำลังถูกดึงลงมาจากเบื้องบน เงาร่างดำทะมึนที่คุ้นเคย ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นเหนือร่างของยี่บนแท่นบูชา มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สูงเสียดฟ้า มืดมิดจนแสงจางหายไปจากรอบตัว แผ่รังสีอำมหิตที่น่ากลัวจนแทบหยุดลมหายใจ ความกดดันอันหนักอึ้งบีบคั้นเข้ามาจนยักษ์แทบจะทรุดลงไปกับพื้น มันกำลังจะเข้าสิงแล้ว เร็วเข้าไอ้ยักษ์ ถ้ามันเข้าสิงได้สำเร็จ เราจะไม่มีทางหยุดมันได้อีกแล้ว จ่าประพันธ์ตะโกนเสียงแหบพร่า พยายามยิงสกัดพวกที่เหลือให้พ้นทางเท่าที่ทำได้ ยักษ์พุ่งทะยานไปข้างหน้า ร่างกายปวดร้าวไปหมดจากการต่อสู้ แต่ใจของเขายังคงมุ่งมั่นที่จะปกป้องน้องสาว พลังอาคมทั้งหมดที่เขามีถูกรวบรวมไว้ที่ปลายกระบอกปืนลูกซอง เขาบรรจุกระสุนอาคมนัดสุดท้ายที่แรงที่สุดลงไปในลำกล้อง
มันคือกระสุนที่ถูกปลุกเสกด้วยเลือดของยักษ์เอง และผ่านการท่องมนต์สะกดปอบที่จ่าประพันธ์เพิ่งสอนให้ รวมไปถึงจิตวิญญาณของผู้ที่ต้องการปกป้องครอบครัว และแก้แค้นให้กับแย้มน้องสาวผู้จากไป แกไม่มีทางได้น้องสาวฉันไปหรอก แกตายไปแล้วก็ควรอยู่ส่วนแก กลับไปสู่ที่ของแกซะ ยักษ์ตะโกนกล้อง เสียงของเขาเต็มไปด้วยความแค้นและความเด็ดเดี่ยว ร่างของยักษ์พุ่งเข้าประชิดแท่นบูชา ผีชุดดำเริ่มคืบคลานเข้าสู่ร่างของยี่ แสงสว่างเริ่มเลือนหายไปจากดวงตาของน้องสาว ร่างของยี่กระตุกอย่างรุนแรง เลือดที่ไหลอยู่บนข้อมือและข้อเท้าของเธอ เริ่มเรืองแสงสีดำน่ากลัว ยักษ์ไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เหนี่ยวไกปืนเปรี้ยง กระสุนอาคมพุ่งตรงเข้าไปกลางร่างของผีชุดดำที่กำลังจะเข้าสิงร่างของยี่ ด้วยความรุนแรงราวกับหอกแห่งแสงที่เจาะทะลุความมืดมิด เสียงกรีดร้องที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของป่าแห่งนี้ดังขึ้น เสียงนั้นโหยหวน เจ็บปวด และเต็มไปด้วยความสิ้นหวังของอสูรกายที่ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ พลังงานสีดำมืดมิดระเบิดออกมาอย่างรุนแรง พัดพาทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างกระเด็นไปไกล ต้นไม้ล้มระเนระนาด พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ร่างของหัวหน้าลัทธิและพวกที่เหลือถูกแรงระเบิดปะทะจนสลายหายไปในอากาศ เหลือเพียงควันสีดำจางๆ ลอยฟุ้งแล้วจางหายไปในที่สุด จ่าประพันธ์วิ่งเข้ามาหายักษ์ด้วยสีหน้าโล่งใจและเหนื่อยหอบ ร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการต่อสู้ ไอ้ยักษ์ แกทำได้ แกช่วยน้องสาวแกได้ ยักษ์ทรุดตัวลงข้างแท่นบูชา ปลดตรวนที่รัดยี่ออกอย่างเร่งรีบ ร่างของยี่หมดสติไปแล้ว ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับกระดาษ แต่ลมหายใจยังคงมีและดวงตาของเธอก็ไม่ได้เหม่อลอยเหมือนตอนแรก มีเพียงร่องรอยความหวาดกลัวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ยี่ ยี่ ยักษ์กอดน้องสาวไว้แน่น อ้อมกอดที่เต็มไปด้วยความโล่งใจและความรัก ความรู้สึกผิดหวังที่ไม่อาจปกป้องน้องสาวผู้เป็นที่รักอีกคนอย่างแย้มไว้ได้ในอดีตนั้น ถูกชะล้างออกไปในวินาทีนี้ เมื่อเขาสามารถช่วยยี่ไว้ได้ เขามองไปรอบๆ เห็นซากปรักหักพังของพิธีกรรมที่ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เห็นความเงียบสงบที่กลับคืนมาสู่ป่าอีกครั้ง เขาช่วยน้องสาวได้ทันเวลา ในที่สุดเขาทำได้ ยักษ์พยุงร่างยี่กลับบ้านอย่างทุรักทุเล โดยมีจ่าประพันธ์คอยช่วยประคอง ยศและยอดที่รอคอยอย่างกระวนกระวาย เมื่อเห็นแสงตะเกียงส่องมาแต่ไกล ก็ต่างวิ่งกรูกันเข้ามารับน้องสาวจากอ้อมแขนของพี่ชาย เมื่อพ่อแม่เห็นยี่ปลอดภัย ต่างก็ร้องไห้ด้วยความโล่งอก เข้ามากอดลูกสาวแน่นด้วยความรักและความเป็นห่วง แม้กายของยี่จะกลับมาสู่บ้านได้ แต่ร่องรอยของความหวาดกลัวยังคงอยู่ในดวงตาของเธอ ยี่นอนซมไปหลายวัน คอยหวาดผวาเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆ ยักษ์รู้ดีว่าบาดแผลทางใจนั้นยากจะเยียวยา แต่เขาก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างน้องสาวและครอบครัวเสมอ คอยเล่านิทานปลอบโยน คอยอยู่ใกล้ๆ เพื่อให้เธอรู้สึกปลอดภัย ป่ากลับมาเงียบสงบอีกครั้ง กลุ่มลัทธิบูชาปอบถูกทำลายไปอย่างสิ้นซาก ผีชุดดำถูกกำจัดไปอย่างเด็ดขาด แต่เสียงธี่หยดที่ดังขึ้นในคืนนั้น ยังคงเป็นเหมือนฝันร้ายที่คอยกระซิบเตือนอยู่ในเงามืด ว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นไม่เคยตายจากไปอย่างแท้จริง มันเพียงแค่รอคอย รอวันที่จะกลับมาอีกครั้ง เมื่อมีผู้คลั่งไคล้คนใหม่ ที่พร้อมจะปลุกมันขึ้นมา และอาถรรพ์ธี่หยดก็จะยังคงคืบคลานอยู่ในเงามืด รอวันที่จะกลับมา